สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Bi Weekly ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนคือคนโสด มีคนคุย มีคู่นะคะ อย่าลืมนะคะว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ General Reading นะคะ เนื้อหาอาจจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่หมอนะคะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหลังไมค์ได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description นะ เลื่อนลงไปดูด้านล่างกันได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ชาวคนโสดธาตุลมกุมตุลเมถุนกันก่อน ขอดูหน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมาอย่างไรเอ่ยคนโสด ถ้าโสดแบบสนิทเลย <laughs> นะคะ บางคนเนี่ยถ้าเป็นโสดสนิทเนี่ยออกแนวแบบเหมือนอยู่ในจุดที่ไม่เชิงเก็บตัวนะ ก็คือมีให้คุยแต่มันจะเป็นอารมณ์แบบคุยห้าวัน เอ้ย คุยหนึ่งวันหายไปเลยห้าวัน แล้วค่อยกลับวนกลับมาคุยใหม่ บางคนเนี่ยออกแนวแบบยังมีคาราคาซังกับคนเก่าๆด้วยนะคะ เหมือนยังตัดกัน มันไม่เชิงว่าตัดไม่ขาดนะ แต่อารมณ์แบบมีให้คุยก็คุยมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นมากกว่านะคะ เออ เหมือนคุยเอาสนุกเฉยๆอะ แต่พอมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ คุยไปคุยมาแล้วมันวนไปเรื่องเก่าๆมากๆจนแบบเหมือนต้องมานั่ง มันกลายเป็นทะเลาะกันอะ <laughs> มันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นด้วยนะคะ ทีนี้ ช่วงที่ผ่านมาถามว่ามีอะไรอีกไหม เอาจริงๆก็อย่างที่บอกเลยอะค่ะ ถ้าเป็นคนที่มี อ่า ยังคาราคาซังอยู่เท่าที่ดูก็เหมือนยังตัดกันไม่ขาดเนาะ ทีนี้ขอดูหน่อยในเดือนกันยายนนะคะ ในกลางกันยายนเนี่ยความสัมพันธ์ของชาวคนโสดจะเป็นอย่างไรเอ่ย อืมในเดือนในกลางกันยายนเนี่ยนะคะ ชาวธาตุลมมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจหรือไม่ก็ตรงสเปค อีกในหนึ่งคือคุณค่อนข้างที่จะฮอตในช่วง สิบห้า วันท้ายนี้อะนะคะ อ่า น่าจะมีคนเข้ามาสนใจแน่นอนแหละ และตัวคุณเองก็น่าจะไม่ได้ปิดใจ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบคุยแบบไม่เลือกอะ มันจะเป็นอารมณ์แบบโอเคขอคัดก่อน ถ้าคนนี้ดีก็ไปคุย แต่ถ้าคนนี้แบบยังไม่ตรงสเปค ยังไม่ใช่อย่างที่คาดหวังก็ยังไม่คุย แต่หมอพูดเลยว่ามีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ ขอดูหน่อยค่ะ คนที่เข้ามาเขาเป็นใครเอ่ย โอ้ คนคนนี้เขาก็ดูเป็นคนที่มีความคิดอ่านหรือมีสเปคที่ค่อนข้างตายตัว มีความเอาแต่ใจบ้างนะคะ เพราะว่าคิงดาบมันขึ้นมาเนี่ย อ่า นิสัยบางอย่างเขาจะมีความละม้ายคล้ายคลึงเลย แต่ ถ้าคุณรู้จักเขาไปจริงๆอ่ะ เขาก็จริงๆแล้วเขาจะดูเป็นคนขี้อายนะ แต่แบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าขี้อายแล้วได้ขนาดนี้นี่ก็อย่าเรียกว่าขี้อายเลยจะดีกว่านะคะ ทีนี้นี่เออไม่ใช่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ อืม เขาค่อนข้างมีความวิตกกังวลหรือระแวงนะ เอาจริงๆเขาอยากดูคุณยาวๆอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เรียกได้ว่าเริ่มต้น คุณเองก็ไม่ได้ตรงสเปคเขาทุกอย่างขนาดนั้น มันเลยทำให้เขาอยากจะลองดูคุณไปในระยะยาวก่อน คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา ตัวคุณเนี่ยครั้งแรกคือไม่อยากคุยกับเขาเลยนะ ไม่อยากคุยอะ คือมันจะ มันไม่ใช่ว่าไม่อยากคุยเพราะอะไรนะ แต่มันรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับเรื่องหลายๆเรื่องที่เคยเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของอดีตด้วยไหม อ่า ยังปลดปล่อยเรื่องเก่าไม่ได้อย่างเต็มที่ขนาดนั้นไหม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลาคุณก็จะรู้สึกอยากคุยกับเขาเองนะคะ ให้มันเป็นเรื่องของเวลาละกันเนาะ อ่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปจนถึงท้ายกันยายนนะคะ อืม มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้จักตัวเขามากขึ้น แล้วคุณจำเป็นต้องเลือกว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป บางคนที่เลือกที่จะอยู่เนี่ย เอาจริงๆมันจะค่อยๆเปลี่ยนคุณไปจากคนนึงเป็นอีกคนนึงเพื่อปรับตัวให้อยู่กับคนคนนี้ได้ แต่ถ้าเป็นบางคนเนี่ยเลือกที่จะไม่ไปในความสัมพันธ์ ก็อาจจะตัดจบซะตั้งแต่ตรงนั้นเลย เพราะเอาจริงๆชาวธาตุลมไม่ใช่คนที่จะอ่าไม่พูดตรงๆอ่ะ ไม่แล้วก็ดูเป็นคนไม่ไม่ค่อยกักใครด้วย ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะไรแบบนั้นอ่ะนะคะ เอาคำของคุณและเขาในท้ายกันยายน เอ่อ ยังออกแนวรอคนที่ใช่อยู่ค่ะ มีความ The Devil ขึ้นด้วยนะ บางคนถ้า ถ้า อ่า ใช้คำนี้นะ บางคนเนี่ย ถ้าเลือกจะเก็บใครสักคนหนึ่งไว้ มันจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะ แบบเขาสามารถช่วยหน่อยช่วยนี่เราได้ มีคอนแทคกันอะไรแบบนี้ไว้จะดีกว่านะคะ อ่ะ Oracle ขึ้นมาบอก forgiving and learning นะคะ pay attention to the red flag แล้วก็ it is safe for you to love นะคะ ก็คือมันคือไพ่อยากจะให้คุณให้อภัยในสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นไปแล้วอะค่ะ ให้อภัยตัวเองมันจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ ทีนี้มันจะมีสัญญาณเข้ามาค่ะ เกี่ยวกับบุคคลใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคตคุณรอดูได้เลย แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนะคะ อ่ะ ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ตุล สิงห์ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ตุลสิงห์เมษสิงห์ธนูนะคะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันนะ มาค่ะ คนคุยธาตุลมกุมตุลเมถุน ขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงกันยาที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้ย ดูเหมือนว่าคุณกับคู่ของคุณเนี่ยมันเวลาคุยกันอะมันน้อย คือมันจะเป็นอารมณ์แบบคู่ของเราหรือตัวเราเองก็ได้ที่ดูหนักหน่วงเรื่องงานมากเลย คนนึงทำงานอีกคนนึงก็เหมือนจะว่างอะไรแบบเนี้ยนะคะ การคุยกันน้อย แต่มันมันได้คุยไหมคุยแต่มันน้อยน้อยลงมากๆจนอาจจะแบบอาจจะเป็นถามคำตอบคำหรือออกแนวแบบแชทหนักขวาไปเลยซะด้วยซ้ำเบื่อไหมก็เบื่อแหละแต่มันเป็นอะไรที่เหมือนคู่เนี้ยรู้อยู่แล้วมันก็เลยต้องแบบอ่ะปล่อยผ่านนะคะเอาไปเก็บไปทะเลาะอะไรกันไม่ได้ อ่าขอดูหน่อยในกลางกันยายนความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรคะ กลางกันยายนความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยเอาจริงๆมันได้มีการกลับมาเคลียร์แล้วก็ดีขึ้นความสัมพันธ์ในช่วงกลางกันยายนจะค่อนข้างดีขึ้นแต่ให้ระวังละกันเหมือนคนโสดเลยอะให้ระวังการใช้เงินนะคะหรือระวังการหยิบจับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันกลายเป็นแบบต้องเสียเงินอะเออหมอรู้สึกว่าบางคู่มีการเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจแล้วมันต้องใช้เงินกันไปอะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่ามันมันแย่ไหมมันก็ไม่แย่หรอกค่ะเพียงแต่ว่าอยากเตือนเรื่องการใช้เงินนิดนึงละกันเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันจะแบบ เอ่อฟุ้งเฟ้อไปกับอะไรที่เป็นการเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองแต่ว่ามันไม่ได้มีการวางแผนให้ถี่ถ้วนอะมันเลยอาจจะแบบกระเป๋าฉีกกันนิดนึงอะนะคะขอดูหน่อยคู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาค่อนข้างให้อิสระคุณหรือเขารู้สึกว่าเออตอนนี้เขากำลังให้อิสระคุณมากๆเพื่อที่คุณจะได้ให้อิสระเขาไปทำในสิ่งที่เขาต้องทำเช่นการงานการเงินอะไรแบบเนี้ยนะคะคุณล่ะคะรู้สึกไงกับเขา ตัวคุณเนี่ยมั่นคงในตัวเขาเลยเลือกเขาเลยแต่ว่าก็แอบกลัวอยู่ในใจเหมือนกันว่าการเลือกเขาแล้วสุดท้ายเราจะเจ็บเองไหมแต่นั่นแหละเมื่อใดที่คุณตัดสินใจเลือกคนคนนี้แล้วคุณก็อืมปล่อยให้มันเป็นคนคนนี้แหละนะคะทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปจนถึงท้ายกันยายนนะคะความสัมพันธ์จะค่อนข้างซอฟต์ลงจะไม่ค่อยทะเลาะหรือใช้อารมณ์กันในช่วงนี้นะคะเพราะดูเหมือนว่าช่วงที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากพอและมันเลยทำให้การกลับมาในรอบเนี้ยมันซอฟต์ลงเพื่อที่จะประคองความสัมพันธ์กันไปเอาคำของคุณและเขาในกันยายนนี้นะคะ มันจะมีการวางแผนบางอย่าง แต่หมอคิดว่าสุดท้ายมันจะล่ม เพราะด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้พร้อม ตัวเขาอาจจะไม่ได้พร้อม บางคนอาจจะมีการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น หรือพากันไปเจอ แต่อยากให้ระวังนิดนึง หรือไม่ก็เตรียมตัวให้ดีสักหน่อยนึงละกัน เพราะเท่าที่ดูมัน มัน มันไม่ได้แย่นะ แต่มันอาจจะแบบไม่ ไม่ได้ดีที่สุดเท่าที่เราเคยคิดกันเอาไว้อะไรแบบเนี้ย อา อารมณ์แบบถ้าภาพแรกของผู้ใหญ่มองเราพังไปแล้ว มันก็อาจจะพังตลอดไป <laughs> อะไรแบบเนี้ยก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อ่ะ ทีนี้ Oracle นะคะ ขึ้นมาบอกว่า give your relationship a chance let your friend help you แล้วก็ playfulness นะคะ อ่ะ อย่างที่บอกว่ามันจะซอฟลง มันจะมีความแบบ แอล แอล เฟิร์ส เฟิร์ส หรือไม่ก็พากันไปดูแลกันในช่วงนี้นะคะ let your friend help you กับ give your relationship a chance เนี่ย คือยังไงมันก็จะมีตัวกลางเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเราแนะนำมาอีกทีนึง หรือครอบครัวเราครอบครัวเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะ เราจะได้มีการพบปะกันเนาะ อ่ะ ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ มีน พฤษภ สิงห์นะคะ มีนพฤษภสิงห์นะคะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะคะ มาค่ะ คนมีคู่ขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเอ่ยสำหรับคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเงียบ บางคนเนี่ยเลิกแล้วก็เพิ่งกลับมาคบกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยไม่ได้คุยกันในระยะเวลาหนึ่งเลยอะแล้วค่อยมีการวนกลับมา แต่ทีเนี้ยการวนกลับมามันมีการพูดคุยกันแล้วแหละว่าเรากลับมารอบนี้เราต้องการอะไร หรือเรากลับมารอบนี้เราความสัมพันธ์เราควรจะไปในทิศทางไหน หรือช่วงที่หายไปเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้น ทำไมถึงหายไป มันจะมีการพูดคุยกัน ซึ่งถามว่ามันเคลียร์ใจกันได้ไหม อ๋อเอาจริงๆแอบคิดว่ามันคาราคาซัง หรือไม่ก็ได้คำตอบที่ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ แต่ justice มันขึ้น มันมีความรักอยู่ในนั้น มันเลยทำให้จำเป็นที่จะต้องให้อภัยกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้ขอดูหน่อย อ่า ในกลางกันยายนความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรคะ โอเค คือมันจะดี ดีแบบดีเลย เขามั่นคงในตัวเรา เรามั่นคงในตัวเขา ต่างฝ่ายต่างให้ความ เอ่อ อบอุ่น ให้ความรักซึ่งกันและกัน แต่ทีเนี้ย มันมันเป็นการกระทำเพื่อเติมเต็มในช่วงเวลาที่มันขาดหายไปอ่ะเขาจะดูใส่ใจคุณมาก เขาจะดูแบบให้อ่าความสำคัญกับคุณสนใจคุณดูแลคุณดีมากๆ แต่ในแต่จะเรียกว่ายังไงอ่ะมันก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่แบบเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าถ้าเขาหายไปคือเขาทำงานหรือเขาต้องการอิสระในการทำงานเขามากขึ้นบางคนเนี่ยคบกับคนที่มีการเดินทางบ่อยเช่นเดินทางไปสัมมนาเดินทางไปทำงานหรือแบบต้องไปต่างที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยนะคะขอดูหน่อยคู่ของคุณรู้สึกไงกับคุณคะ ตัวเขามองว่าชีวิตเขาตอนเนี้ยปัญหามันค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นเรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องงานเขาค่อนข้างที่จะเครียดอยากให้คุณเข้าใจคุณล่ะคะรู้สึกไงกับเขา ตัวคุณน่ะ บอกกับตัวเองหรืออาจจะบอกกับเขาด้วยซ้ำว่าเราเข้าใจเธอตลอดขอแค่เธอบอกเราอะแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมมันไม่ยอมบอกนะคะประเด็นหลักๆที่ทำให้ทะเลาะกันส่วนใหญ่คือมันเก็บไว้คนเดียวแล้วมันไม่ค่อยบอกมันก็เลยทำให้เหมือนปัญหามันบานปลายเนาะทีนี้ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร อืม ยังไปกันได้ค่ะ แต่มันจะไปกันแบบคนหนึ่งจะถือหิ้งเอาไว้ในใจหรือมีบางอย่างอยู่ในใจแล้ว ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีเกณฑ์ว่าถ้ามันมีช่องว่างเยอะๆระหว่างคุณกับเขาหรือแบบอ่ะเขามีแนวโน้มแหละว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมคือเริ่มห่างเริ่มเงียบเริ่มแบบโฟกัสแต่งานอย่างเดียวจนไม่ได้โฟกัสคุณสุดท้ายมันมีเกณฑ์ว่าจะต้องทะเลาะกันแต่ทะเลาะกันไปเดี๋ยวมันก็ดีกันอีกแล้วก็ทะเลาะกันใหม่แล้วก็ดีกันอีกมันจะมีคนง้อมันจะมีคนงอนมันจะมีอะไรแบบเนี้ยวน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 กันไปนะคะเออเอาคำของคุณและเขาในท้ายกันยายนสุดท้ายความสัมพันธ์ยังไปกันได้ค่ะแต่มันจะไปกันแบบพอแง่แม่งอนกันแบบเนี้ย <laughs> นะจ๊ะอ่ะ Oracle นะคะขึ้นมาบอกว่า romantic feeling นะคะ engagement แล้วก็ separation อ่าชัดเจนมากนะคะ separation ขึ้นมามันจะมีการแยกคือมันไม่ใช่ว่าอาจจะแยกแค่รอบเดียวอ่ะมันอาจจะอนาคตมันอาจจะมีการทะเลาะกันแล้วก็แยกกันไปอีกก็ได้นะคะ engagement กับ romantic feeling ขึ้นมาบอกนะคะว่ามันจะมีการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะเขาจะหวานใส่เราเราจะหวานใส่เขาอะไรแบบนี้เนาะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ กรกฎ พิจิกนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรกรกฎพิจิกพฤษภกันมังกรนะคะโอเคค่ะวันนี้ครบสี่เอ้ยสามสถานะแล้วไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ